ล่าสุดมันเกิดเหตุอีกแล้วเมื่อวานนี้ RBC ประชุมกันตอนเช้าแถลงไปตอนเที่ยงถูกไหมฮะ RBC กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2ไทย กับภูมิภาคทหารที่4ของเขมร
ครับ
แม่ทัพภาค2ส่วนมาประชุมกันที่ช่องสงาม แถลงกันเรียบร้อย พอบ่าย3 โมงกว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดอีกแล้วแถวตาควาย มันยังไงครับเนี่ย
ครับอันนี้ชัดเจนครับว่าเขามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
อืม
นะครับมีการวางระเบิดซึ่งเป็นระเบิดใหม่แน่นอน
อืม อืม
แล้วเส้นทางการวางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ทหารไทยเราใช้ลาดตระเวน
อืม
ในยามปกติการลาดตระเวนตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้ทำการลาดตระเวนล้ำแดน
อืม
แต่การลาดตระเวนกิจกรรมทางทหารในการลาดตระเวนเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่เป็นการยั่วยุไม่ได้เป็นการล้ำแดนแต่เป็นการกิจกรรมทางทหารโดยปกติ
อืม อืม
เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของฝ่ายเรา
อืม ไม่ใช่พื้นที่
ดังนั้นเราไม่ได้ผิดข้อตกลงครับ
ไม่ใช่พื้นที่ใหม่ที่อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นพื้นที่ที่เราลาดตระเวนเป็นประจำ
อืมอืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เดินก็ไม่เกิดลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วจะยังไงฮะเนี่ยกลายเป็นว่าตกลงกันตอนเช้าพอเย็นโครมอีกแล้ว มันก็จะไม่รู้คนก็จะสังเกตว่านี่จะต้องสูญเสียกันอีกเท่าไหร่เนี่ยขาทหารเนี่ย
ลักษณะของการวาง ของเขมรเนี่ยครับ
อืม
มันมีการย้ายได้ด้วยนะครับหมายความว่าเขาวางอยู่ที่นี้พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง
อืม อืม
ไม่เกิดเหตุอะไรเนี่ย
อืม
ก็มีการเก็บกู้แล้วก็ไปวางที่ใหม่
อืม อืม แล้วอย่างนี้เขาเข้ามาวางได้ยังไงฮะเสเบิร์ดถ้าถามแบบคนที่อาจจะสงสัย
ครับการเข้ามาวางเนี่ยคือ
เออ
ระยะเวลาในการวางระเบิดชนิดนี้นะครับใช้เวลาไม่นาน
อืม อืม
เป็นหลักแบบ นาทีอ่ะเป็นหลักนาทีเช่น60
อืม
วิ1 นาทีนาทีครึ่งเนี่ยก็วางได้1ลูกละแต่การวางความหมายคือเขาก็ต้อง
อืม อืมอืม
ดูมีการตรวจการว่าฝ่ายไทยอ่ะมีการลาดตระเวนไป
อืมอืม
พอผ่านไปเสร็จแล้วก็ แอบลอบเข้ามาวางเมื่อเราผ่านไปแล้วเพราะว่า
อืม
ในพื้นที่ ในการเดินลาดตระเวนเนี่ยมันเป็นป่าทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีช่องทางคนเดินนิดๆบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นช่องทางที่มีทางเดินชัดเจนด้วยก็คือก็เดินไปตามใบไม้ใบหญ้า
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นป่าที่สามารถที่ลอบผ่านไปผ่านมาได้เสมอ
อืม อืม
มันก็เลยยากต่อการตรวจการ
อืม เขาก็แถลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วทั้งกลาโหมกัมพูชา ทั้งหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดกัมพูชาแถลงว่าเขาไม่ได้วางไม่ใช่ระเบิดใหม่ เป็นเพราะทหารไทยเขาเตือนแล้วว่าเป็นพื้นที่ในอดีตที่มีการ วางกับระเบิดเอาไว้แต่อดีต เขาเตือนแล้วว่าฐาน ข้อตกลงก็คืออยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่น
ห้ามเคลื่อนย้าย
ในวันที่ 28วันหยุดยิงทหารไทยก็ยังเอาคนไปลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่อีกทั้งที่เขาเตือนแล้วว่ามีระเบิดเขาย้ำว่าเขาไม่ได้วางไม่ใช่ระเบิดใหม่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ ไม่เคยใช้ ไม่เคยวางใหม่
เสเบิร์ดฮะ
ครับก็ผมยืนยันว่าเป็นระเบิดใหม่เอาอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ในเมื่อยืนยันไม่ตรงกัน
อืม
เราก็ต้องไปดูบริบทแวดล้อมว่ามันน่าจะเป็นใหม่หรือเก่า
ครับ อืม
บริบทแวดล้อมเนี่ยมันยืนยันอย่างชัดเจนว่ามันเป็นระเบิดใหม่หนึ่ง
อืม
เราเคยเห็นภาพถ่ายที่เป็นระเบิด PMN2
ใช่
อันนี้คือแวดล้อมที่เราเห็นสองการเก็บกู้ของเราเราก็เคยเห็นระเบิดใหม่แบบนี้เกิดขึ้นเพราะในช่วงก่อนหน้านี้เราเก็บกู้ไม่เคยมีเลย
ฮะ อืม อืม
นะครับสามที่ภูมะเขือเมื่อเรายึดได้ยึดที่มั่นตรงนั้นได้เนี่ย
อืม ครับ
เราก็ตรวจพบ PMN2 อยู่ในป้อมในเบิร์มมากมาย
อืม
นี่คือบริบทแวดล้อมที่ เมื่อเห็นไม่ตรงกันพอดูบริบทแวดล้อมแล้วเนี่ย ถ้าเอาหลักฐานเหล่านี้ไปยืนยันเนี่ย
อืม
ผมว่า ใครก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นระเบิดใหม่ครับ หลักฐานเราแน่นกว่า
อืม อืม อย่างตาควายเนี่ยชัดมากเลยที่ นักข่าวอินโฟเขมรไปยืนหน้าปราสาทอ่ะ
แล้วก็มีพวง
ที่เขาถ่ายรูปนะครับ
ใช่
ไอ้นั่นอ่ะ อันนี้แหละไอ้ที่เกิดระเบิดนี่ก็แถวนี้แหละ
ใช่ครับอันนี้ก็ชัดเจน
เอออ่ะ
ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็ยังมีการลาดตระเวนตัวเขาอ่ะแล้วเขาก็มีเรายังได้ยินเสียงระเบิด
อืม
ตรงปราสาทตาควายด้วย
เออ ก็แปลว่าไปเหยียบกับระเบิดตัวเองก็มี
ครับ
หรือไม่ก็วางแล้วพลาดเองก็อาจจะมี
ไม่ แน่ใจว่าไปเหยียบหรือกำลังวางแล้วพลาด
วางแล้วพลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ